ชียเนี่ยเกิน1เดือนอย่าลืมแนะนำเขามาฉีดวัคซีนตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเขาไม่ถึง1เดือนเนี่ยแต่ว่าเขาลุยมากๆเลยไปอยู่ ในป่าหรือว่าไปทำอะไรแบบ adventure อันนี้ก็แนะนำให้เข้ามาคุยกับหมอนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นภาพแผนภาพสรุป แต่ละโรคนะครับตัวแรกซิก้าเนาะซิก้านี่พอดีว่ามันเป็นรูปแบบ ยังไม่ได้อัปเดตมากนะครับจริงๆปัจจุบันก็คือประเทศไทยมีแล้วเนาะซิก้าแล้วก็ไข้สมองอักเสบ JE ก็คืออยู่เนี่ยโซนเอเชีย Southeast Asia ขึ้นไปถึงญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียมาถึงตอนบนของออสเตรเลียนะครับไข้เหลืองก็คือ42ประเทศตรงนี้เนาะแอฟริกากับอเมริกาใต้นะครับแล้วก็ไข้เลือดออกสีฟ้านี่เลยเพียบโซนนี้คือมีความเสี่ยงไข้เลือดออกเนาะไม่ว่าจะเป็นโซนแคริบเบียน เฮติโดมินิกันนะครับ โซนนี้ครับแคริบเบียนประเทศไทยเอ่ยแล้วก็ชิคุนกุนย่าก็คือนี่กว้างมาก จะเห็นว่าหลายๆโรคประเทศไทยมีนะครับแล้วพวกนี้นำมาจากยุงหมดเลยนะครับ อันนี้แผนภาพสรุปอีกรอบเนาะซึ่งแต่ละโรคเนี่ย วัคซีนมีอะไรบ้างมีแค่ไข้เหลืองเนาะไข้เลือดออกซึ่งไข้เลือดออกก็ไม่ได้จะฉีดทุกคนด้วยเนาะมีจำกัดอายุว่าไม่ต้องไม่เกิน45ปีต้องเคยติดแล้ว1ครั้งด้วยไข้สมองอักเสบ JE อันนี้โอเคฉีดตอนเด็กเนาะแต่ว่าโรคอื่นๆอย่าง เวสต์ไนล์อย่างซิก้าอย่างชิคุนกุนย่าเนี่ยไม่ได้มีวัคซีน ถ้าอย่างนั้นเราจะป้องกันอย่างไรมีใครมีแบบคำแนะนำไหมครับว่าแบบป้องกันยุงอ่ะถ้าแบบไม่มีวัคซีนเราจะป้องกันยังไงดีครับ ยากันยุงใช่ กำจัดลูกน้ำ ครับผม
นี่อันนี้ขออนุญาตแลกเปลี่ยนนะมันอาจจะไม่จริงอาจารย์แต่ว่าถือว่าเป็นเชิงประสบการณ์ถ้าเป็นฝรั่งนะฮะเขาบอกว่าเขาจะกินกระเทียมครับเขาบอกกินกระเทียมก็จะช่วยให้ยุงไม่กัด
ครับ